สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเกี่ยวกับเป็นผลไม้รากไม้นะคะ แล้วก็ดอกไม้ด้วยที่นันซังได้ทำการปลูกเองนะคะ แล้วก็มีคุณแม่พี่ป้านะอาช่วยกันปลูกด้วยนะคะ คือสังเกตได้จากตอนนี้ที่นันซังมองมะละกออยู่มันใหญ่มาก มันผลใหญ่มากไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูมะละกอกันเลย นี่นะคะ คือ นี่คือมะละกอนะคะ อันนี้มีทั้งหมดที่ออกผลใหม่ๆก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ฝั่งนู้นห้า แล้วมีออกมาเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้คือเพิ่งออกนะคะ แล้วก็มันก็อยู่มาหลายเดือนแล้วแหละ ใช่ และเนี่ย ไอ้นี่อยู่มาหลายเดือนมากๆเลยนะคะ ผลนี้ นี่นะคะ ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือต้นกล้วยนั่นเองค่ะ คือก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ว่านันจังปลูกต้นกล้วยไว้มากมาย แต่ว่านี่ก็คือต้นแรกที่ออกผลนะคะ เป็นต้นแรกจริงๆ แล้วเป็นต้นเดียวที่มีผล <laughs> เครือใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีหลายหวีมากๆเลยนะคะ แต่ละหวีก็มีหลายลูกด้วย นี่นะคะ อีกไม่นานก็น่าจะกินได้แล้วนะคะ คุณแม่บอกมาอย่างนั้นน่ะ ใช่ไหมคะ คุณแม่ อีกอาทิตย์เดียวก็จะกินได้แล้วนะคะพอเราตัดออกไปแล้วเราก็ต้องไปเขาเรียกว่าไปบ่ม ไปบ่มหรือเปล่าคะ ใช่ไหม ใช่นะคะ ผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่นันจังได้ปลูกไว้นะคะ ก็คือนี่เลย ต้นมะม่วงนะคะ นันจังได้กินไปแล้วนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ อันนี้ตอนสุกคือหวานมาก แต่ตอนที่ยังไม่สุกนี่ก็หืมเปรี้ยวมากเลยนะคะ กินกับน้ำปลาหวานนี่ แซ่บ อร่อยมากๆเลยนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้นี่ลูกเล็กน่ารัก เดี๋ยวคาดว่าต้นมันก็น่าจะใหญ่กว่านี้นะคะ ต้นน่าจะสูงกว่านี้ นี่ มะม่วงน้ำดอกไม้ อันนี้อีกกี่วันจะได้กินคะคุณแม่ อ๋อ ลุงนี้ได้กินแล้วเหรอคะ อ๋อ นี่นะคะ แต่นาจังชอบตอนที่มันเปรี้ยวมากเลย มันเปรี้ยวแบบ อื้อหือ อร่อยมากเลยนะคะ นี่นะคะ อีกไม่กี่วันอันนี้ก็ได้กินแล้ว เริ่มเหลืองๆแล้ว เอาไปบ่มก็ได้กินเลยนะคะ นี่นะคะ คือดอกเทียนนะคะ เป็นดอกไม้ที่นันจังปลูกเองเลยนะคะ มีสองสีก็คือเป็นสีชมพูอ่อนกับสีแดง น่ารักมากๆเลย นันจังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้นมันจะโตกว่านี้ไหมนะคะ แต่ว่ามันสวยมากๆเลยค่ะ นี่ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดอกเทียนนะคะ มีตอนนี้ขึ้น ขึ้นอยู่สามต้นนะจ๊ะ จริงๆนันจังปลูกเยอะกว่านี้ แต่ว่ามันขึ้นแค่สามต้นนะคะ ก็ ก็ยังดี สวยงามมากๆเลย นี่นะคะ นี่ก็คือมะเขือยาวนั่นเองนะคะ นันจังได้กินมะเขือยาวไปหลายลูกแล้ว อันนี้ออกใหม่ นี่ อันนี้ อันนี้ไม่มีเหรอ นี่นะคะ มะเขือยาว ตอนมันโตเต็มที่คือมันลูกใหญ่มากเลยนะคะ นี่ นะคะ แล้วก็มีมะเขือยาว แล้วก็นี่นะคะมะเขือเปราะ ก็คือนี่เป็นต้นมะเขือเปราะนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะมะเขือเปราะ อันนี้ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่มันเคยนันจังแบบเคยเห็นแบบลูกมันใหญ่มากๆเลย นู่นในนู้นก็มีนะคะ ซูมซูมซูม นู่นลูก จริงๆแล้วมันออกดอกเยอะมากเลยค่ะเนี่ยดอกสีม่วงๆก็คือตอนนี้กำลังออกดอกเลยนะคะ แล้วเราก็จะมีผล นี่ มะเขือเปราะกับมะเขือพวงอยู่ด้วยกัน อันนี้ก็คือเป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อว่าดอกทองอุไรนะคะ สวยมากๆเลย ตอนแรกต้นมันเตี้ยมากๆเลย ตอนนี้มันสูงแล้วนะคะ นี่ ออกดอกเต็มเลย ก็รวมไปทั้งก็มีดอกดาวเรืองด้วย เป็นยังไงบ้างคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆที่พาไปดูนะคะ ไม่ใช่รอบๆเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะเป็นผลไม้รากไม้นะคะ ที่ได้ปลูกมา แต่ตอนนี้ฝนตก เดี๋ยวเรามาอัดคลิปจบก่อน นะคะ ข้างหลังนะจะเป็นต้นมะเขือพวง ต้นมะเขือพวงเยอะมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ฝนตกแล้ว โอเค งั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย